สวัสดีพุทธ ฉันเคยได้ยินว่าความทุกข์มันเกิดเพราะเวทนาจริงหรือ
สวัสดีพร จริงแล้วไม่ใช่แค่เวทนา แต่เวทนาเป็นเหมือนประตูด่านแรกที่พาไปสู่การเกิดตัณหา แล้วก็ยาวไปถึงการทะเลาะวิวาท และอกุศลธรรมทั้งหลาย
อ้าวเหรอ งั้นช่วยเล่าให้ฟังเป็นลำดับหน่อยได้ไหม
แน่นอน พระพุทธเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า เพราะอาศัยเวทนาจึงมีตัณหา
คือรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆแล้วเกิดอยากใช่ไหม
ใช่เลย พอมีตัณหา ก็เกิดการแสวงหา เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา
แสวงหาอะไรกัน
แสวงหาสิ่งที่ถูกใจ สุขกายสบายใจ แล้วก็แสวงหา เพราะมีการแสวงหาจึงมีการได้
ได้แล้วก็สบายใจใช่ไหม
ไม่เชิง เพราะพอได้แล้วก็เริ่มปลงใจรักผูกพันกับของนั้น
อืม ฉันเริ่มนึกออกแล้ว เหมือนของรักของหวงเลย
ใช่เลย ต่อจากนั้นคือ เพราะปลงใจรัก จึงเกิดความกำหนัดด้วยความพอใจ
เริ่มยึดยิ่งรักยิ่งหวง
แล้วมันจะพัฒนาเป็นความมัวเมาสยบไปกับสิ่งนั้น
เหมือนหลงไม่ยอมปล่อยเลย
ต่อมาก็เกิดความจับอกจับใจ จากนั้นความตระหนี่หวงสิ่งนั้นไม่อยากให้ใครแตะต้อง
แบบนี้แหละถึงมีการหวง การหึงสุดท้ายคือการป้องกัน กั้นไว้ไม่ให้ใครแย่ง แล้วอะไรจะตามมา คงทะเลาะกันเป็นแน่
ถูกต้องพระองค์ตรัสว่า เพราะมีการหวงกั้นจึงมีการใช้อาวุธ การทะเลาะวิวาท การกล่าวคำหยาบ เช่นว่า มึง มึง พูดส่อเสียด พูดเท็จ จนเกิดอกุศลธรรมมากมาย
แค่เวทนาอย่างเดียวเนี่ยนะ นำไปถึงบาปอกุศลได้ขนาดนี้เชียว
ใช่เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมอกุศลมากมาย ย่อมเกิดขึ้น เพราะการหวงกั้นเริ่มจากเวทนา สุดท้ายเป็นกิเลสกรรมวจีกรรมหัน
ถ้าอย่างนั้นเราควรมีสติรู้เวทนาแล้วไม่ปล่อยให้เป็นตัณหา
นั่นแหละ ไม่เพลิดเพลินในความรู้สึกอันเป็นสุข อันเป็นทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข คือรู้เท่าทันเวทนา เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหา
สาธุพุทธ ฟังวันนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเจริญสติ แม้แค่รู้สึกสุขหรือทุกข์
นั่นแหละพร เมื่อรู้ทันเวทนา ย่อมหยุดปัญหาทั้งแถวได้ ตั้งแต่ต้นทางจนนำไปสู่ทุกข์ไตรปิฎกบาลีสยามรัฐ ทีฆนิกาย เล่มที่ 10 หน้าที่ 69 ข้อที่ 59 ลาก่อน พร